จีนเยือนประเทศไทย ห้า ปรากฏการณ์ของเหล่าศิลปินจีนมาเยือนประเทศไทย ไม่ว่าจะในฐานะศิลปินนักร้องหรือนักแสดง ต่างพากันมาสร้างความทรงจำที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา CHUANGASIA เริ่มเปิดกันด้วยรายการทิ้งท้ายปีล่าสุดสำหรับรายการ Variety Survival CHUANGASIA Thailand เป็นรายการในจีนที่ได้เดินทางมาเฟ้นหาสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกในประเทศไทย โดยรายการนี้จะเริ่มออกอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ แต่ธันวาคมที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับรายการนี้ จึงได้มีการเชิญเหล่า mentor ที่มีส่วนร่วมในรายการมานั่งพูดคุยกันในประเทศไทย ที่ทำเอาฮือฮาเลยนั้นก็คงไม่พ้นกับ mentor ทั้ง สี่ คน ได้แก่ ไมค์พิรัตน์ เจฟซาเตอร์ เนเน่พรณพันธ์ และเต้นเววี เพราะทั้ง สี่ คนนี้ถือได้ว่าเป็นชาวไทยที่มีชื่อเสียงและโด่งดังเป็นที่รู้จักมากในประเทศจีน เท่านั้นไม่พอยังได้มี lead mentor นั่นก็คือแจ็คสันหวังหรือแจ็คสันก็อตเซเว่นที่มารายการนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในวันสัมภาษณ์เต็นชิตพลหรือเต็นสมาชิกวง เอ็น ซี ที เว วี ไม่ได้มาร่วมออกรายการด้วย แต่ก็ยังได้ฝากคลิปมาฝากแฟนๆ งานนี้เราชมกันได้เลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ทาง วี ที วี และช่องวัน สามสิบเอ็ด กับการแข่งขัน Survival Idol Thai School Uniform Fashion Trend ทำเอาเป็นเทรนด์ฮิตจนเกิดกระแสติดแฮชแท็กกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าประเทศจีนนั้นมักจะชื่นชอบชุดนักเรียนของประเทศไทยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะชุดแบบไหนก็จะกลายเป็นเทรนด์ฮิตของชาวจีนอยู่เสมอ เพราะส่วนมากจะรู้จักชุดนักเรียนมาจากหนังในตำนานที่สร้างความโด่งดังเอาไว้อย่างเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ประเทศจีนเลยมองกันว่าชุดนักเรียนไทยน่ารักกว่าของประเทศตนเองกันอย่างมาก เวลามาประเทศไทยจึงพากันใส่ชุดนักเรียนไทยกันซะส่วนใหญ่ ดาราคนดังที่เริ่มใส่ชุดไทยนั้นก็คงไม่พ้นจุยจิ้งอีที่ได้แต่งชุดนักเรียนพร้อมปักชื่อเป็นภาษาไทยจนสร้างกระแสไวรัลเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นคนดังที่มาถ่ายรายการในประเทศไทยช่วงกลางปี อย่าง Angel Baby ไปลู่ ฟ้านเฉิงเฉิง หวังเหอตี้ ช่ายสวีคุน ได้พากันใส่ชุดนักเรียน ทำเอาสร้างกระแสฮือฮาบนโซเชียลมีเดียทั้งไทยและจีนเป็นอย่างมาก T-Pop Soft Power แม้จะไม่ใช่โมเมนต์การมาเยือนไทย แต่เป็นการสร้างปรากฏการณ์เกี่ยวกับในไทยเอาไว้ไม่น้อย สำหรับกระแสการเต้นเพลงดังอย่างเพลง ไม่ได้ก็ไม่เอา และมองนานๆ ซึ่งสองเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องโดยคนไทย เพลงจากประเทศไทย แต่ถือได้ว่าโด่งดังและฮิตในหมู่ของประเทศจีนเป็นอย่างมาก เพราะเหล่าคนดังมากมายได้หยิบสองเพลงนี้มาเต้นกัน ในแอปพลิเคชันโตอิน แอปพลิเคชันที่เหมือนกับ TikTok แต่เป็นของประเทศจีน คนดังมากมายในประเทศจีนเริ่มเต้นเพลงนี้กันลงโซเชียล หลังจากนั้นก็เกิดกระแสเป็นไวรัลทำเอาหลายๆคนนั้นออกมาเต้นตามกันจำนวนมาก รวมถึงเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาโด่งดังถึงขั้นเจ้าลูซือนำไปร้องเป็นเวอร์ชันจีนมาแล้วด้วย C-Pop Concert and Fan Meeting ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นการตอกย้ำได้ดีเลยทีเดียวคำว่ากรุงเทพเมืองคอนเสิร์ต เพราะไม่ใช่แค่เพียงศิลปินฝั่งตะวันตกหรือเกาหลีเท่านั้นที่มาจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทย แต่ทางฝั่งประเทศจีนเองก็ได้มีศิลปินมากหน้าหลายตามาจัดคอนเสิร์ตและร่วมขึ้นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเช่นเดียวกัน อย่างคอนเสิร์ตของหนุ่มๆจากรายการ Variety ชวง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างวงอินชวัน ตามด้วยคอนเสิร์ตเดี่ยวของ เอ เค จากวงอินชวัน แฟนมิทติ้งของออสการ์หวัง อีกหนึ่งศิลปินดาวรุ่งจากรายการชวง สองพันยี่สิบเอ็ด คอนเสิร์ตสุดอลังการจากคุณหรือชายสุวีคุณ ศิลปินสุดฮอตชาวจีนที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมา รวมถึงจางเจ๋อฮั่นก็เคยมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วเช่นเดียวกันเมื่อเดือนพฤษภาคม รวมถึงคอนเสิร์ตใหญ่อลังการที่จัดสองวันในราชมังศิลปินชาวไต้หวันเจโช เป็นการจัดคอนเสิร์ตในรอบ ยี่สิบ ปีอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีงานแฟนมีตติ้งที่คนไทยไปโด่งดังไกลถึงประเทศจีนสำหรับซันนี่เกวลิน ศิลปินที่ไล่ตามหาความฝันมาตั้งแต่เด็กๆ จนได้กลายเป็นท็อปของวงการเพลงจีน ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่บ้านเกิดของตัวเอง กับงาน Sunny Fan Concert Surprise on the Road in Bangkok สองพันยี่สิบสาม ณ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศ ต่อกันด้วยศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์ เนเน่พรณพันธ์ ที่ได้จัดงานแฟนมีตติ้งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของตัวเธอเอง ครบรอบอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยกับงานเนเน่ One First Birthday Fan Meeting in Bangkok ณ โชว์ ดี ซี Hall และคนสุดท้ายกับแพทริกณัฐวรรณหรือแพทริกอดีตสมาชิกวงอินทวัน ที่ได้มามอบความคิดถึงกับประเทศไทยจากงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกกับงานแพทริก One First Fan Meeting in Thailand ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี Chinese Star Moment นอกจากคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่แล้ว รวมถึงงานแฟนมีตติ้งของศิลปินชาวไทยที่โด่งดังในประเทศจีน อีกโมเมนต์ที่ประทับใจคือศิลปินจีนได้มาจัดงานแฟนมีตติ้งหรืออีเวนท์ที่ประเทศไทย ได้พบปะกับเหล่าคนดังมากมาย อย่างหลัวเจิ้ง ติงอุ๋ยซี ในงานของไอฉีอี้ แฟนมีตติ้งครั้งแรกในไทยของนักแสดง อินซี หวังจั่วเชิง รวมไปถึงไอดอลหน้าใหม่ การหวังซิง กับอีเวนต์ของงาน King Power และโมเมนต์ที่เป็นปรากฏการณ์มากสำหรับหวังอี้ป๋อได้เดินทางมาประเทศไทยในรอบ สี่ ปี กับงานภาพยนตร์ One and Only บัตรไม่พอจำหน่ายสำหรับแฟนคลับเยอะมาก รวมถึงงานใหญ่สำหรับงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ วี ที วี Always More สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัว Global Ambassador อย่างเจ้าหลู่ซือและแจ็คสันหวัง มารับหน้าที่เป็น Lead Mentor ในรายการ Idol Survival อย่าง CHUANGASIA พร้อมประกาศตัว line up อย่างเป็นทางการทั้งซีรีส์ G Original Series ซีรีส์ Y หลากหลายรสชาติ ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลก